ทำความสะอาด น้องแพนด้านะคะ เป็นสกุชชี่ทาบะนะคะ ล้านปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เราจะทำความสะอาดน้องด้วยการเจจูนะคะ เป็นทาบะหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้เป็นน้ำประปา
ทำไมไม่ฉีดใส่น้อง
กินไม่ได้ค่ะ แล้วแต่ให้น้อง
ทำไมไม่ฉีด
อ่ะ
ไม่ฉีด
ฉีดอันนี้ด้วย
อุ๊ย
เสร็จแล้วก็
มันจะเป็นแบบนี้แบบ
อยู่ดี เดี๋ยว หมักหน้าน้องก่อน หมักก่อน ตึ๊ด ตัดไปตอนมาร์กหน้าเสร็จกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาร์กหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเลย
เสร็จแล้วแหละค่ะคุณนาย
วะ มาร์กเสร็จแล้วนะ ดูสิ สีก็คือแบบหายหมดแล้วนะ
หายอยู่แล้วจ้า เนี่ย สีน้องจะหายแล้วก็
ตาน้องหายอะ
แล้วปอมมันจะเอาไว้ระบายอารมณ์กับเพื่อน
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย